กราบสวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะครับแล้วก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลนะฮะคือวันเสาร์สุดเหงาใจที่ 20 กันยายนปี 2568 นะครับสำหรับค่ำคืนแบบนี้ผมหยิบมาฝากถึง 8 คู่เลยนะครับและที่ผมหยิบมาฝากก็จะไปสื่อของพรีเมียร์ลีกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมคาโชเซราอิตาลีแล้วก็ลาลิกาสเปนเช่นเคยนะครับโดยที่คู่แรกที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นหน้าแอร์เบไลซิกนะครับเปิดบ้านกับโคโลนคู่ที่2แมนยูนะครับเปิดบ้านกับเชลซีแล้วก็เหมือนเช่นเคยนะฮะสำหรับ2คู่นี้ก็จะเป็นตัวเลือกในการทายสกอร์นะครับจะเลือกทาย1คู่หรือว่าจะทาย2คู่เลยก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดที่ทาย1คู่แล้วถูกนะครับก็สามารถมารับใบแดงไปใช้ฟรีได้เลยนะครับคนละ5ใบแดงส่วนท่านใดที่ทาย2คู่แล้วถูกก็สามารถมารับใบเทาไปใช้ฟรีได้เลยครับคนละ5ใบเทาเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะแคปหลักฐานส่งไปที่ห้องอาหารของเรานะครับผมก่อนเวลาบอลเตะ1ชั่วโมงนะครับหรือว่าเวลา 4 ทุ่มครึ่งสามารถส่งหลักฐานมาได้ลิงก์ใต้ description หรือว่าจะเป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ทิ้งไว้ให้ทั้ง2ที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดนะครับที่สงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกาก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด 24 ชั่วโมงส่วนทางด้านของคู่ที่ 3 ที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นหน้าลิเวอร์พูลเปิดบ้านจากเอเวอร์ตันคู่ที่ 4ไบรตันเปิดบ้านจากสเปอร์คู่ที่ 5 นะครับฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านจากบาเยิร์นและคู่ที่ 6เวโรนาเปิดบ้านจากยูเวนตุสคู่ที่ 7เรอัลมาดริดเปิดบ้านจากเอสปันยอนส่วนคู่สุดท้ายคู่ที่ 8 นะครับบาเลนเซียเปิดบ้านจากแอตเลติกบิลเบานะครับแล้วก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันเหมือนเช่นเคยนะครับผมฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะครับและถ้าหากว่าเราพร้อมแล้วนะฮะเราก็ ไปลุยเลยครับ เรามาเริ่มที่คู่แรกเลยนะครับผมในศึกของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก็จะเป็นหน้าแอร์เบไลซิกเปิดบ้านจากโคโลนในเวลา 5 ทุ่มครึ่งแคปแรกก็จะเป็นหน้าฝั่งไรซิกนะครับต่อที่ จุด75 ส่วนราคา2ราคาไป1คลิกอยู่ที่ 1 เมตรและกำแพงสูงต่ำที่2เมตร75ถึง3เมตรนะครับณปัจจุบันเจ้าบ้านไลซิกก็อยู่ในอันดับที่ 7 นะครับแข่งไป 3 ครั้งชนะไป 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้งยิงไป 3 เสียไป 6 เก็บไปได้อีก 6 แต้มนะครับทางด้านของโคโรนตอนนี้ก็อยู่ในอันดับ top 3 เลยนะฮะแข่งไป 3 ครั้งชนะ 2 เสมอไปอีก 1 ครั้งยิงไป 8 เสียไป 4 เก็บมาได้อีก 7 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังสำหรับคู่นี้ก็เจอมาถึง 11 ครั้งเลยนะครับและก็จะเป็นทางฝั่งไรซิกที่สามารถชนะไปถึง 5 ครั้งเสมอ 4 โคโรนชนะไปอีกเพียงแค่ 2 ครั้งโดยนัดล่าสุดที่คู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นเมื่อปี 2024 เลยนะฮะแล้วก็จะเป็นทางฝั่งไรซิกที่สามารถบุกมาถล่มไปได้ถึง 5 ประตูต่อ 1 นะครับ ถ้าเรามาดูฟอร์ม10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านไลซิกนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 6 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 2.4 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.6 ลูกต่อเกมแถม 10 เกมวันนี้ก็วินมาได้เพียงแค่ 4 ครั้งเองนะครับจบเกมสูงไปอีก 6 ครั้งนัดล่าสุดคือการที่สามารถบุกไปเอาชนะไมล์ 05 มานะฮะที่ 1-0 ส่วนฝั่งโคโรนนะครับผลงาน10 นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะไปถึง 8 ครั้งยันเสมอไปอีก 2 ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 3.7 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.9 ลูกต่อเกมแถม 10 เกมวันนี้ก็วินไปได้ถึง 8 ครั้งจบเกมสูงไปอีก 7 ครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปยันเสมอกับโวลฟส์บวกมานะฮะที่ 3-3 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านไลซิกนะครับสามนัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง2ครั้ง และก็แพ้ไปอีก1ครั้งเองนะครับโดยจะมีชนะตูลูสที่ 7-0ก็แพ้กับอัตาลันตาไปอีก 2-1 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านคือการที่เปิดบ้านเอาชนะไฮเฮลไปได้ที่ 2-0 ทางฝั่งโคโรนะครับผลงานสามนัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้านก็สามารถชนะไปถึง2ครั้ง ยันเสมอไปอีก1ครั้งนะครับจะมีชนะ SSV ยาเลเนเกนสบวกนะครับที่ 2-1 ชนะไมล์05ไปอีก 1-0 แล้วก็เสมอกับโวลส์บวกไปอีก 3-3 นะครับ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับเดลฟอนเจ้าบ้านไลซิกตัวเจ็บค้างสต็อกก็จะมีไปกัน 1-5 รายเลยนะครับว่าจะเป็นหน้าของเบนจามินเฮนริก ลูคัสโคสเตอร์มัน ซาเวชาลาเกอร์ อาดัมนูซาแล้วก็อามาดูไฮดาร่านะครับสำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้นะครับผมก็จะมีชื่อหน้าของยานดิโอมันเดโอมูโรนะครับผมแล้วก็โยอันบากาโยโกนะครับทางด้านทีมของโคโรนะฮะตัวเจ็บค้างสต็อกของพวกเขาก็จะมีเพียงแค่2รายเองนะครับแต่ว่าจะเป็นหน้าของรับฟานเดนเบิร์กแล้วก็ลูคาคิเลียนะครับผมส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อหน้ามาริอุสบุนเตอร์อาคูบคามินสกี้นะครับผมแล้วก็ลูคาวอสมิส การเจอกันของคู่นี้นะฮะตั้งฝั่งของโคโรนะครับผมรู้สึกว่าพวกเขาน่าจะไม่กลับบ้านเป็นมือเปล่านะครับบอกฟอร์มจากเกมลีกของพวกเขานะฮะสามนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะถึง2ครั้งยันเสมอไปอีก1ครั้งนะครับลงฝั่งของไรซิกเองนะครับผมผลงาน2นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถเหมาชนะไป2นัดรวดเลยนะครับแต่ว่าการที่พวกเขาต้องมาเปิดบ้านเจอกับโคโรนะครับผมที่เหมือนเป็นม้ามืดเลยนะครับซึ่งผมก็มองว่าแอบเดาทางอยู่ยากอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าภาพรวมฝั่งโคโรเองนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีกว่ามากๆเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมรองไปหน้าของโคโรนะครับที่1เมตรนะครับ เอามาต่อคู่ที่2นะครับก็จะไปศึกของพรีเมียร์ลีกโดยจะไปหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านจับเชลซีในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดที่เสมอนะครับผมส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่3เมตรณปัจจุบันเจ้าบ้านแมนยูตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่14เลยนะครับแข่งไป4ครั้งชนะ1เสมอ1แพ้ไปอีก2ครั้งยิงไป4แล้วก็เสียไปอีก7นะครับเก็บมาได้อีกเพียงแค่4แต้มส่วนทางฝั่งเชลซีนะครับตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่5เลยนะครับแข่งไป4ครั้งชนะ2เสมอไปอีก2ยิงไป9เสียไปอีก3เก็บมาได้อีก8แต้มเลยนะฮะ Head to Head 8 ปีให้หลังสำหรับคู่นี้ก็เจอมาถึง19 ครั้งเลยนะครับและก็จะเป็นทางฝั่งแมนยูที่สามารถชนะไปถึง7ครั้งเสมอไปอีก8แล้วก็เชลซีสามารถชนะไปอีกเพียงแค่4ครั้งนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งเชลซีที่สามารถเปิดบ้านเบียดชนะไปได้ที่1-0ส่วนฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านแมนยูนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่3ครั้งยันเสมอไปอีก5แพ้ไปอีก2ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.5 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.4 ลูกต่อเกม10 เกมวันนี้ก็วิ่งมาได้เพียงแค่2ครั้งจบเกมส่งไปอีก5ครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับแมนซิตี้มาที่3-0ส่วนทางฝั่งเชลซีนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง6ครั้งเสมอ2แพ้ไปอีก2ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.1 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.9 ลูกต่อเกมแถม10 เกมวันนี้ก็วิ่งมาได้ถึง6ครั้งจบเกมส่งไปอีก4ครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับบาเยิร์นมานะฮะในศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่3-1 ส่วนฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านแมนยูนะครับ4นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่1ครั้ง ยันเสมอไปอีก2แล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งเองนะครับโดยจะมียันเสมอกับเอเวอร์ตันที่ 2-2 แล้วก็เสมอกับซีออไปอีก 1-1 นัดต่อมาก็แพ้กับอาร์เซนอลไปอีก 1-0 แล้วก็สามารถชนะเบอร์ลี่ที่3-2เลยนะครับส่วนทางด้านของเชลซีนะครับผลงานนอกบ้าน4นัดล่าสุดมานี้ก็ชนะไปเพียงแค่1ครั้งเสมอ1แล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งโดยจะมีแพ้กับโซลิง FC นะครับที่ 2-0 แล้วก็สามารถชนะเวสต์แฮมที่ 5-1 นัดต่อมาก็ยันเสมอเบรนท์ฟอร์ดไปอีก 2-2 แล้วก็แพ้กับบาเยิร์นไปอีก 3-1 นะครับ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับเดี๋ยวฝั่งเจ้าบ้านแมนยูตัวเจ็บค้างสต็อกก็จะมีไปกันถึง4รายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้ามาริอุสคุนย่าเมสันเมาส์ลิซันโดมาริเนสแล้วก็ดิโอโกดาโลนะครับผมและส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็จะมีเชิญด้านของเบนจามินเชสโกปิยองเอมโปโมอามาดิเอโลนะครับแล้วก็โบโน่ฟรานเดสส่วนทางฝั่งเชลซีนะครับผมตัวเจ็บคาสต็อกของพวกเขาก็จะมีไปกันถึง5รายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของเลวี่โควิลเบอร์นัวบาเดชิลโรเมโอลาเวียนะครับโอเอสซูโกและก็เลียมดีแลบนะฮะและตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็จะมีเชิงด้านของชาวเปโดเปโตเนโตโอพาเมอร์นะครับและก็มาโกโกเรยา การเจอกันของคู่นี้นะครับผมโดยฝั่งของเจ้าบ้านแมนยูนะฮะก็ถือว่าแทบจะไม่มีส่งเลยนะครับแถมนัดล่าสุดของพวกเขาคือการที่บุกไปแพ้กับแมนซิตี้ที่3-0และซึ่งนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ไปได้ที่3-2นะครับก็ต้องยอมรับตามตรงนะฮะว่าค่อนข้างจะฝืดจัดเลยนะฮะ ส่วนทางด้านของเชลซีนะครับผมถึงแม้ว่านัดล่าสุดของพวกเขาก็เพิ่งจะบุกไปแพ้กับบาเยิร์นมานะครับที่3-1แต่ว่าฟอร์มจากเกมลีกของพวกเขานะก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีกว่ามากๆเลยนะครับในสำหรับคู่นี้นะผมขอวางไว้ด้านของเชลซีครับที่เสมอนะครับ เรามาต่อคู่ที่3เลยนะครับก็จะเป็นด้านลิเวอร์พูลเปิดบ้านกับเอเวอร์ตันในเวลา 18:30 น.นะครับแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดห้างฝั่งลิเวอร์พูลนะฮะต่อที่1เมตร25ส่วนราคา2ไหลลงมาอีก1กิกอยู่ที่1เมตรนะครับและกำแพงสูงต่ำที่2เมตร75ถึง3เมตรณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านลิเวอร์พูลตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงนะครับแข่งไป4ครั้งแล้วก็สามารถเหมาชนะไป4ครั้งรวดยิงไป9เสียไปอีก4เก็บมาได้อีก12แต้มนะครับน้องฝั่งเอเวอร์ตันนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่6นะครับแข่งไป4ครั้งชนะ2เสมอ1แพ้ไปอีก1ครั้งยิงไป5เสียไปอีก3เก็บมาได้อีก7แต้มนะครับ Head to Head 8 ปีให้หลังสลับคู่นี้ก็เจอมาถึง17 ครั้งโดยจะเป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะฮะที่สามารถชนะไปถึง9ครั้งยันเสมอไปอีก6แล้วก็เอเวอร์ตันสามารถชนะไปอีก2ครั้งนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลนะฮะที่สามารถเปิดบ้านเบียดชนะไปได้ที่1-0 ถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง8ครั้งเสมอ1แพ้อีก1ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 2.6 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.6 ลูกต่อเกมแถม10เกมมานี้ก็วิวได้ถึง6ครั้งจบเกมสูงปี8ครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเบียดชนะแอตมาดริดไปนะฮะที่3-2ส่วนทางฝั่งเอเวอร์ตันนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง3ครั้งเสมอ2แพ้ไปอีก5ครั้งโดยเฉลี่ยยิง1ลูกต่อเกมนะครับเสียประตู 1.2 ลูกต่อเกม10เกมวันนี้ก็วิ่งมาได้ถึง4ครั้งจบเกมสูงไปอีก4ครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอกับแอสตันวิลล่าไปนะฮะที่ 0-0 และถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับสามนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถเหมาชนะไป3ครั้งรวดเลยครับไม่ว่าจะเป็นการชนะบอร์นมัธที่ 4-2 ชนะอาร์เซนอลที่ 1-0 แล้วก็สามารถชนะแอตมาดริดที่ 3-2 นะครับทางฝั่งเอเวอร์ตันนะครับผลงานนอกบ้านสามนัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่1ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีก1ครั้งโดยจะมีเสมอแมนยูนะครับที่ 2-2 แล้วก็แพ้ให้กับลีดไปอีก 1-0 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านคือการที่บุกไปเอาชนะวูฟแฮมตันมาฮะที่3-2 สำหรับสภาพความพร้อมของเกมนะครับเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านลิเวอร์พูลตัวเจ็บค้างสต็อกของพวกเขาก็จะมีเพียงแค่2รายนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของเคอร์ติสโจนแล้วก็สเตฟานไบเซติสนะครับผมที่ยังมีการบาดเจ็บกันอยู่ทั้งคู่นะครับและแถมนัดนี้ก็จะได้ตัวหน้าเฟเดริโกเคียซ่านะครับที่สามารถกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งแล้วนะครับส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับผมก็จะมีชื่อด้านของโมฮัมเหม็ดซาร่าอูโกอิคิติเก้ฟอเรนเวียสโคดี้กักโปนะครับแล้วก็โดมินิกซูโบสไลนะฮะส่วนทางฝั่งทีมใหญ่เอเวอร์ตันนะครับผมก็ไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบกเข้ามาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดของพวกเขานะครับแถมตัวเจ็บข้างสต็อกของพวกเขาก็จะมีเพียงแค่3รายเองนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าของจารอดเบนเวสชานเพเตอร์สันและก็วิกทารีมิโคเลนโกนะครับส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะฮะก็จะมีชื่อหน้าเบโต้แจ็คกิลิสเคียแนนดิวเบลลี่ฮอลนะครับแล้วก็อิลิมันเอ็นดีไอ การเจอกันของคู่นี้นะครับผมก็จะเป็นการเจอกันในศึกของเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ครับส่วนตัวผมเชื่อนะครับว่าทางฝั่งเอเวอร์ตันนะพวกเขาน่าจะไม่กลับบ้านเป็นมือเปล่านะครับหรือไม่ก็อาจจะไม่แพ้ขาดลอยนะครับโดยในผลงาน4นัดล่าสุดของฤดูกาลวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง3ครั้งยันเสมอไปอีก1ครั้งนะครับซึ่งทำให้เห็นว่าพวกเขาอยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังดีเลยนะครับส่วนฝั่งของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะก็เพิ่งเจอศึกหนักมาเลยนะครับโดยการที่สามารถเปิดบ้านเบียดชนะแอตมาดริดไปได้ที่3-2แถมผลงานช่วงหลังของพวกเขานะครับผมก็มักจะชนะแทบจะไม่ขาดลอยเกือบตลอดเลยนะครับซึ่งผลงาน2นัดก่อนนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะก็สามารถชนะเบอร์ลี่ไปได้เพียงแค่1-0ก็สามารถชนะอาร์เซนอลไปได้เพียงแค่อีก1-0นะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้นะผมขอวัดใจนะครับรองไปด้านของเอเวอร์ตันนะครับที่1เมตร25เรามาต่อกันคู่ที่4เลยนะครับก็จะเป็นหน้าของไบรตันโฮฟอัลเบียนเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับในเวลา3ทุ่มตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดทางฝั่งไบรตันนะครับตัวที่ปปาตะกลมส่วนราคา2ไหลลงมาเอง1กิกรีเสมอนะครับและกำแพงสูงต่ำที่2เมตร75 3 เมตร ณปัจจุบันเจ้าบ้านไบรตันนะครับตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่ 13 เลยนะฮะแข่งไป 4 ครั้งชนะ1เสมอ1แพ้ไปอีก 2 ครั้งยิงไป4เสียไป6เก็บไว้ได้4แต้มครับส่วนฝั่งสเปอร์นะครับตอนนี้ก็อยู่ในอันดับ top 3นะครับแข่งไป 4 ครั้งชนะ3แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้งยิงไป8เสียไปอีก 1เก็บไว้ได้9แต้มนะครับ Head to Head 8 ปีให้หลังสลับคู่นี้ก็เจอมาถึง 16 ครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของสเปอร์นะฮะที่สามารถชนะไปถึง 9 ครั้งเสมอไปอีก 1 แล้วก็ไบรตันสามารถชนะไปอีก 6 ครั้งโดยนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งไบรตันที่สามารถบุกไปเอาชนะสเปอร์มานะฮะที่4-1แล้วถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านไบรตันนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 6 ครั้งเสมอ 2 แพ้ไปอีก 2 ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.1 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.1 ลูกต่อเกมแถม 10 เกมมานี้ก็วินไปได้ถึง 5 ครั้งจบเกมสูงไปอีก 5 ครั้งครับนัดล่าสุดนะฮะคือการที่บุกไปแพ้กับบอร์นมัธนะฮะที่2-1ส่วนฝั่งของสเปอร์นะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง 5 ครั้งเสมอ 3 แพ้ไปอีก 2 ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.3 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.8 ลูกต่อเกมแถม 10 เกมมานี้พวกเขาก็วินมาได้ถึง 6 ครั้งจบเกมสูงไปอีก 4 ครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะเบลิวไปนะฮะที่1-0ส่วนฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านไบรตันนะครับ3นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง 2 ครั้งยันเสมอไปอีก 1 ครั้งนะครับโดยจะมีชนะโวลฟส์บวกที่ 2-1 เสมอฟูแล่มไปอีก 1-1 แล้วก็สามารถชนะแมนซิตี้ที่ 2-1 เลยนะครับส่วนฝั่งของสเปอร์นะครับผลงานนอกบ้าน 2 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถเหมาชนะไป 2 ครั้งรวดเลยครับก็จะเป็นการชนะแมนซิตี้ 2-0 และก็สามารถชนะเวสต์แฮมได้ 3-0 สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับเดี๋ยวฝั่งเจ้าบ้านไบรตันตัวเจ็บค้างสต็อกของพวกเขาก็จะมีไปกันถึง 4 รายเลยนะครับโดยนัดล่าสุดวันนี้ก็จะมีเจ็บมาเพิ่มอีก 2 รายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้ามักซิมเดอร์กุยแบร์นะครับแล้วก็แจ็คคินเซลวูส ส่วนตัวเจ็บค้างสต็อกอยู่แล้วนะครับก็จะมีชื่อหน้าอดัมเวสเตอร์แล้วก็โซโลมอนมานะครับแล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อหน้าเดนนี่เวลเบกจอร์จินิโอรูเตอร์นะครับแล้วก็คาโอรุมิโตมะส่วนทางหน้าของสเปอร์นะครับผมก็ไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มต่อจากล่าสุดของพวกเขานะครับส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้าของโมฮัมเหม็ดคูดูสริชาร์ลิซอนชาวีซีมงนะครับแล้วก็ปาลินยานะครับ การเจอกันของคู่นี้นะฮะก็ถือว่าแทบจะไม่มีใครน้อยหน้ากว่ากันเลยนะครับแต่ว่าส่วนตัวที่ผมมองนะครับผมรู้สึกว่าทางฝั่งของสเปอร์พวกเขาค่อนข้างที่จะดูดีเกินกว่าที่จะกลับบ้านมือเปล่านะครับผมถึงแม้ว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านไบรตันนะฮะผลงานในบ้านของพวกเขานะครับที่9นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะถึง6ครั้งยันเสมอไปอีก3ครั้งแต่ว่าภาพรวมของพวกเขานะครับผมก็ถือว่าแอบดูไม่ค่อยน่าไว้ใจอีกด้วยนะครับซึ่งทางฝั่งของสเปอร์เองนะฮะก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องเลยนะครับผมโดยในผลงานนัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะถึง4ครั้งแล้วก็ยันเสมอไปอีกเพียงแค่1ครั้งเองนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมขอรองไปด้านของสเปอร์นะครับที่ ปอปาตะกบนะครับ ต่อมาต่อของคู่ที่5นะครับผมก็จะไปสื่อของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับโดยจะเป็นหน้าฮอฟเฟนไฮเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับในเวลา 2 ทุ่มครึ่งแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ฝั่งของบาเยิร์นนะครับจากที่1เมตรครึ่งส่วนราคา2ไหลเข้าไป1กิ๊กอยู่ที่1เมตร75และกำแพงสูงต่ำที่3เมตรครึ่ง3เมตร75นะครับณปัจจุบันเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่6เลยนะครับแข่งไป3ครั้งชนะ2แพ้ไปอีก1ครั้งยิงไป7เสียไปอีก6เก็บมาได้อีก6แต้มส่วนฝั่งของบาเยิร์นนะครับตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงแข่งไป3ครั้งแล้วก็สามารถเหมาชนะไป3ครั้งรวดแถมยิงไป14เสียไปอีกเพียงแค่2นะครับเก็บไปได้9แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังสลับคู่นี้ก็เจอมาถึง16ครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นฝั่งของบาเยิร์นที่สามารถชนะไปถึง11ครั้งเสมอ2ฮอฟเฟนไฮชนะไปอีก3ครั้งนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของบาเยิร์นที่สามารถบุกไปลูบคมมาได้ถึง4-0แล้วถ้าเรามาดูผลงาน10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง9ครั้งและก็แพ้ไปอีกเพียงแค่1ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 3.5 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.9 ลูกต่อเกม10 เกมวันนี้ก็วินมาได้ถึง8ครั้งจบเกมสูงไปอีก6ครั้งนะครับนัดล่าสุดคือการที่สามารถบุกไปเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินมานะที่4-2ส่วนทางฝั่งของบาเยิร์นนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง9ครั้งและก็แพ้ไปอีกเพียงแค่1ครั้งโดยเฉลี่ยยิง3ลูกต่อเกมนะครับเสียประตู1ลูกต่อเกม10 เกมวันนี้ก็วินมาได้ถึง4ครั้งจบเกมสูงไปอีก6ครั้งนัดล่าสุดคือการที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปนะครับที่3-1ส่วนฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮนะครับผม3นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งโดยจะมีชนะดาร์มสตัดนะครับที่ 3-1 แล้วก็สามารถชนะเมตที่ 8-0 นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านคือการที่เปิดบ้านแพ้แฟรงก์เฟิร์ตไปนะฮะที่3-1นะครับส่วนฝั่งของบาเยิร์นนะครับผลงานนอกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้ก็สามารถเหมาชนะไป3ครั้งรวดเลยครับไม่ว่าจะเป็นการชนะสตุตการ์ดที่ 2-1 แล้วก็สามารถชนะวีเวเฮนเวียนบาเดนนะครับที่ 3-2 แล้วก็สามารถชนะเอาส์บวกที่3-2นะครับ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮก็ไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบเข้ามาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดของพวกเขานะครับและตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อนั่นทิมแลมเพเล่อาซูมานาตูเร่นะครับอังเดคามาเลียสแล้วก็ฟินิกอัสลานีส่วนทางฝั่งของบาเยิร์นนะครับผมนัดล่าสุดวันนี้ก็จะมีตัวเจ็บมาเพิ่มอีกหนึ่งรายนะครับโดยจะเป็นทางด้านโยซิฟสตานิซิสนะฮะที่มีการบาดเจ็บเข้ามาจากเกมแชมเปี้ยนลีกของพวกเขานะครับ สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะฮะก็หนีพ้นทางด้านแฮร์รี่เคนนะครับลุยดิอาสเซิร์กนาบี้และก็ไมเคิลโอลิเซ่ ถึงแม้ว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮนะผลงานของพวกเขาอาจจะดูดีก็ตามนะครับแต่ว่าวันนี้น่าจะลำบากไปนิดนึงนะฮะโดยการที่พวกเขาต้องมาเปิดบ้านกับทางด้านของบาเยิร์นนะครับแถมนัดล่าสุดของบาเยิร์นนะฮะก็เพิ่งเปิดบ้านรูปโคมเชลซีอีกด้วยนะครับที่3-1แถม head to head 2นัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับผมทางฝั่งของบาเยิร์นก็ถือว่าทำให้เจ็บแสบอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดบ้านชนะไปที่ 5-0 และนัดล่าสุดคือการที่สามารถบุกไปเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์นะครับที่4-0และการที่พวกเขาต้องออกไปเยือนในวันนี้ผมก็มองว่าไม่น่าจะลำบากพวกเขาเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมต่อหน้าของบาเยิร์นนะครับที่1เมตรครึ่ง เรามาต่อกันคู่ที่ 6 เลยนะครับผมก็จะไปในศึกของกาโชเซราอิตาลีนะครับโดยจะเป็นด้านของเวโรนาเปิดบ้านเจอกับยูเวนตุสในเวลา5ทุ่มตรง แฮนดิแคปแรกก็จะเปิดห้างฝั่งยูเวนตุสนะครับอยู่ที่ 1 เมตร ส่วนราคา2ในลงมาอีก1คลิกอยู่ที่จุด75และกำแพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่2เมตรถึง2เมตร25นะครับณปัจจุบันเจ้าบ้านเวโรนานะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในลำดับรั้งท้ายที่ 17เลยนะครับแข่งไป3ครั้งเสมอ2แพ้อีก1ครั้งยิงไปเพียงแค่1แล้วก็เสียไปอีก5เก็บมาได้อีกเพียงแค่2แต้มนะครับส่วนฝั่งของยูเวนตุสนะฮะตอนนี้ก็เป็นรองจ่าฝูงแข่งไป3ครั้งสามารถเหมาชนะไป3ครั้งรวดแถมยิงไป7เสียไปอีก3เก็บมาได้อีก9แต้มเลยนะครับ Head to Head 8 ปีให้หลังสำหรับคู่นี้ก็เจอมาถึง13ครั้งโดยจะเป็นทางฝั่งยูเวนตุสที่สามารถชนะไปถึง8ครั้งยันเสมอไปอีก3แล้วก็เวโรนาสามารถชนะไปอีกเพียงแค่2ครั้งแถมนัดล่าสุดที่คู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งยูเวนตุสที่เปิดบ้านชนะไปได้ที่2-0ถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเวโรนานะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่3ครั้งยันเสมอไปอีก5แพ้ไปอีก2ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.2 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.1 ลูกต่อเกมแถม10เกมมานี้ก็วินมาได้ถึง4ครั้งจบเกมส่งไปอีก4ครั้งนะครับนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะคือการที่เปิดบ้านยันเสมอกับเคโมเนนเซ่นะครับที่ 0-0 ส่วนทางฝั่งของยูเวนตุสนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง6ครั้งเสมอไปอีก2แพ้ไปอีก2ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.1 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.7 ลูกต่อเกม10เกมมานี้ก็วินมาได้ถึง5ครั้งจบเกมสูงไปอีก5ครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเจ้าเดือดกับทางหน้าของดอร์ทมุนด์ไปนะฮะที่4-4ถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านเวโรนานะครับผม3นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่1ครั้งเสมอไปอีก1แพ้ไปอีก1ครั้งโดยจะมีชนะ USD Virtus Verona นะครับที่ 6-0 แล้วก็แพ้กับซังเปาลีที่ 1-0 นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านคือการที่เปิดบ้านยันเสมอกับทางด้านของเคโมเนนเซ่ไปนะครับที่ 0-0 ส่วนทางฝั่งของยูเวนตุสนะครับผลงานนอกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้ก็เหมาชนะไป3ครั้งรวดเลยนะครับว่าจะเป็นการชนะดอร์ทมุนด์ที่ 2-1 ชนะอตาลันตาที่ 2-1 แล้วก็สามารถชนะเจโนที่ 1-0 สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับเดี๋ยวเราฝั่งเจ้าบ้านเวโรนาตัวเจ็บคาสต็อกของพวกเขาก็จะมีประกันถึง5รายเลยนะครับว่าจะเป็นด้านนิโคลัสวาเลนตินีโทมัสซุตลอฟเยลูซานดิอาโกโรเบโตกายารินีแล้วก็ดานิเอลมอสเกล่านะครับส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับผมก็จะมีชื่อนางกิฟต์ออบันโดมากอยบาตาลิสชองดานิเอลอักปาอักโปนะครับแล้วก็โจวาเน่ส่วนทางฝั่งยูเวนตุสนะครับผมก็จะมีตัวเจ็บคาสต็อกไปเพียงแค่2รายเองนะครับแล้วก็จะเป็นด้านฟาบิโอเบเลติแล้วก็อาคาดิอุสมิลิกนะครับและแถมวันนี้ก็จะได้ตัวหน้าอันเดียสคัมเบียโซนะฮะที่เพิ่งพ้นจากโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะครับแล้วก็ทางหน้าของฟรานซิสโกคอนเซเซาก็เช็คฟิตผ่านแล้วนะครับผมสามารถกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะครับส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อนางโรอิสโอเปนดาเทิร์นโคบไมเนอร์ลูซานมาลาโฮวิดนะครับก็อันเดียสคัมเบียโซ ต้องบอกตามตรงเลยนะฮะว่าทางฝั่งเจ้าบ้านบาร์เซโลนาผมมองว่ายังไงก็น่าจะรอดยากมากๆเลยนะครับและแถมผลงาน3นัดล่าสุดในเกมลีกวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับส่วนทางฝั่งยูเวนตุสเองตอนนี้ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มโหดเลยครับโดยที่ผลงาน3นัดล่าสุดในเกมลีกวันนี้พวกเขาก็สามารถเหมาชนะไป3ครั้งรวดนับจากทุกรายการนะก็รวมไปถึง8นัดแล้วนะครับที่พวกเขายังไม่แพ้กันเลยนะฮะสามารถชนะไปถึง6ครั้งและก็ยันเสมอไปอีกเพียงแค่2ครั้งอย่างไรสำหรับคู่ที่ผมต่อหน้าของยูเวนตุสนะครับที่จุด75นะครับ มาตอนคู่ที่7เลยนะครับก็จะไปสื่อของลาลิก้าสเปนโดยเฉพาะหน้าเรอัลมาดริดเปิดบ้านกับเอสปันยอนในเวลา 3:15 นนะครับแฮนดิแคปแรกก็จะไปทางฝั่งเรอัลมาดริดที่2เมตรส่วนราคา2นะครับไหลเข้าไปอีก1คลิกที่2เมตร25และกำแพงสูงต่ำที่3เมตร25ถึง3เมตรครึ่งณปัจจุบันเจ้าบ้านเรอัลมาดริดตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงนะครับแข่งไป4ครั้งแล้วก็สามารถเหมาชนะไป4ครั้งรวดยิงไป8เสียไปอีก2เก็บมาได้อีก12แต้มนะครับส่วนฝั่งเอสปันยอนนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในลำดับ top 3นะครับผมแข่งไป4ครั้งชนะ3เสมอ1นะครับยิงไป8เสียไปอีก5เก็บมาได้อีก10แต้ม Head to Head 8ปีให้หลังสลับคู่นี้ที่เจอกันมานะครับผมพวกเขาก็เจอมาถึง11ครั้งโดยเฉพาะทางฝั่งของเรอัลมาดริดที่สามารถชนะไปถึง8ครั้งเอสปันยอนชนะไปอีก3ครั้งซึ่งนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งเอสปันยอนที่สามารถเปิดบ้านเบียดชนะไปที่1-0ถ้าเรามาดูผลงาน10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง9ครั้งและก็แพ้ไปอีกเพียงแค่1ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.1 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.9 ลูกต่อเกมแถม10เกมมานี้ก็วิ่งมาได้ถึง4ครั้งจบเกมสูงอีก5ครั้งนะครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเบียดชนะมักเซไปนะฮะที่2-1ส่วนฝั่งเอสปันยอนนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้กันเลยนะครับชนะไปถึง7ครั้งเสมอไปอีก3ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.7 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.9 ลูกต่อเกม10เกมวันนี้ก็วิ่งมาได้ถึง8ครั้งจบเกมสูงไปอีก5ครั้งนะครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะมาโยกาไปนะครับที่3-2ถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับผม3นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถเหมาชนะไป3ครั้งรวดเลยนะครับโดยจะเป็นการชนะโอซาซูน่าที่ 1-0 ก็สามารถชนะมาโยกาไปได้อีก 2-1 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับผมคือการที่เปิดบ้านเอาชนะมักเซยไปนะครับที่2-1นะครับส่วนฝั่งเอสปันยอนนะครับผมผลงานนอกบ้าน4นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะถึง2ครั้งยันเสมอไปอีก2ครั้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะโวล์ฟสบวกที่ 1-0 ชนะยูเนียนเบอร์ลินไปได้อีก 1-0 เสมอนิวคาสเซิลไปอีก 2-2 แล้วก็ยันเสมอกับโซเซดาดไปอีก 2-2 นะครับ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะฮะเรื่องฝั่งเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับผมนัดล่าสุดวันนี้ก็ต้องสังเวยทางด้านของเทนอาโนไปนะครับผมเนื่องจากมีการบาดเจ็บเข้ามาจากนัดล่าสุดของพวกเขานะครับส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับผมก็หนีไปพ้นทางด้านของคิเลียนเอ็มบัปเป้อิบราฮิมดิอาร์นะครับผมวินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็ดานี่เซบายอสนะครับส่วนทางฝั่งของเอสปันยอนนะฮะนัดล่าสุดของพวกเขานะครับผมก็จะมีตัวแบนอีก1รายนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของเปเล่มิยาที่ติดโทษแบนเข้ามาจากนัดล่าสุดนะครับและส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับผมก็จะมีชื่อหน้าของโรเบโต แฟรนเดส คาเบียโปโด เอดูเอ็กโปซิโตนะครับแล้วก็ปอโลซาโนนะฮะ การจัดการของคู่นี้นะครับผมโดยฝั่งเจ้าบ้านเรอัลมาดริดก็ถือว่าเหนือกว่าทุกด้านจริงๆนะครับและแต่ผลงาน5นัดล่าสุดของฤดูกาลวันนี้พวกเขาก็สามารถเหมาชนะไป5นัดรวดเลยนะครับผมแต่ว่าก็เหมือนที่ผมเคยบอกไปข้างต้นนะฮะว่าทางฝั่งของเรอัลมาดริดพวกเขาจะสามารถชนะไปได้ก็จริงนะครับแต่ว่าจะเป็นการเฉือนชนะเกือบตลอดนะครับซึ่งทางฝั่งของเอสปันยอลเองนะฟอร์มตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะตึงมือจัดๆเลยนะครับผมและผมก็เชื่อด้วยนะฮะว่าทางฝั่งเอสปันยอลพวกเขาน่าจะไม่แพ้ง่ายนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมรองไว้หน้าเอสปันยอลนะครับที่2เมตรนะครับ เรามาต่อคู่สุดท้ายในคู่ที่8นะครับผมก็จะเป็นทางฝั่งของบาเลนเซียเปิดบ้านจับแอตเลติกบิลเบาในเวลาตี 2ตรงนะครับและในแคปแรกก็จะเปิดที่เสมอนะครับส่วนกระแพงสูงต่ำที่2เมตร25ณปัจจุบันเจ้าบ้านบาเลนเซียตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่15เลยนะครับแข่งไป4ครั้งชนะ1เสมอ1แพ้ไปอีก2ครั้งยิงไป4แล้วก็เสียไปอีก8นะครับเก็บไปได้อีกเพียงแค่4แต้มทางฝั่งของบิลเบานะครับตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับที่4นะครับแข่งไป4ครั้งชนะ3แล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งยิงไป6เสียไปอีก4เก็บมาได้อีก9แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังสำหรับคู่นี้ก็เจอมาถึง18 ครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งบิลเบาที่สามารถชนะไปถึง6ครั้งเสมอ8แล้วก็บาเลนเซียสามารถชนะไปอีก4ครั้งนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งบิลเบาที่สามารถบุกไปเบียดชนะมาได้เพียงแค่1-0ถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านบาเลนเซียนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่2ครั้งเสมอ4แพ้ไปอีก4ครั้งโดยเฉลี่ยยิง1ลูกต่อเกมเสียประตู 1.4 ลูกต่อเกมแถม10เกมมานี้ก็วิ่งมาได้เพียงแค่4ครั้งจบเกมสูงไปอีก4ครั้งนะครับนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งบุกไปแพ้กับบาร์ซ่ามานะฮะที่6-0ส่วนฝั่งของบิลบอลนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่3ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก7ครั้งโดยเฉลี่ยยิง1ลูกต่อเกมนะครับเสียประตู 1.9 ลูกต่อเกม10เกมวันนี้ก็วิ่งไปได้เพียงแค่4ครั้งจบเกมสูงไปอีก6ครั้งนัดล่าสุดคือการที่เปิดบ้านแพ้อาร์เซนอลไปนะฮะที่2-0ถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านบาเลนเซียนะครับผม4นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปถึง2ครั้งยันเสมอไปอีก2ครั้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยันเสมอกับหมักเซอร์ไปนะฮะที่ 1-1 แล้วก็สามารถชนะโตริโนที่ 3-0 เสมอกับโซเซดาดไปอีก 1-1 นะครับแล้วก็สามารถชนะเกเรเฟ่ไปนะครับที่ 3-0 ส่วนฝั่งของบิลบอลนะครับผลงานนอกบ้าน2นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปเพียงแค่1ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งนะครับโดยจะมีชนะเรอัลเบติสไปนะฮะที่ 2-1 แล้วก็แพ้กับโอซาซูน่าไปที่ 1-0 สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านบาเลนเซียไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแม้แต่คนเดียวเลยนะครับและตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้าอาร์โนลดาจูมาอุโกดูโรนะครับคาบิกูเอล่าและก็บัปติสเต้ซานตามาเรียนะครับส่วนทางด้านของบิลบอลนะครับก็ยังไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบเข้ามาเพิ่มจากนัดล่าสุดของพวกเขานะครับและตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้าของมาโนอันซานัดดี้อาเร็กเบเลนกีแล้วก็อินยากี้วิลเลียมนะครับ ถ้าเรามาดูภาพของทั้งคู่นะครับผมโดยฝั่งของเจ้าบ้านบาเลนเซียนะครับนัดล่าสุดก็ถือว่าแพ้แบบเละเทะเลยนะครับโดยการที่บุกไปแพ้กับบาร์ซ่ามาที่ 6-0 แต่ว่าถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของพวกเขานะครับ4นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะไปถึง2ครั้งยันเสมอไปอีก2ครั้งส่วนทางฝั่งบิลบอลนะก็ต้องยอมรับตามตรงนะครับผมว่าฟอร์มของเขาค่อนข้างจะดูน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับและแถมเอาแน่เอานอนไม่ได้อีกด้วยนะฮะโดยที่ผลงาน3นัดล่าสุดวันนี้ก็แพ้ไป3นัดรวดเลยนะครับงั้นเอาเป็นว่ายังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมขอเชียร์สกอร์ต่ำนะครับที่2เมตร25นะครับ และเป็นยังไงกันบ้างผมแปลคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้บอกว่าน่าถูกใจทุกท่านนะครับแล้วก็เหมือนเช่นเคยนะครับถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าข้อมูลไหนที่ผมตกหล่นไปนะครับผมขอกราบอภัยทีนะครับแล้วก็แปะคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้เหมือนเช่นเคยนะครับโดยที่คู่แรกผมลองโคโรนไปนะฮะที่1เมตรคู่ที่2วางเชลซีที่เสมอคู่ที่3นะครับรองเอเวอร์ตันไปที่1เมตร25และคู่ที่4รองสเปอร์ที่บ่อป่านะครับส่วนคู่ที่5ต่อบาเยิร์นไปที่1เมตรครึ่งและคู่ที่6ต่อยูเวนตุสไปอีก 0.5 คู่ที่7รองเอสปานยอลไปอีก2เมตรส่วนคู่สุดท้ายคู่ที่8นะครับคู่ของบาเลนเซียผมเชียร์สกอร์ต่ำที่2เมตร25นะครับ แล้วก็ก่อนจะไปเคียงกันไปนะครับผมอย่าลืมว่าห้องอาหารของเรานะฮะมีกิจกรรมทายสกอร์ทุกวันนะครับสามารถพิมพ์สองทีมไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการกดลิงก์ใต้ description หรือว่าคอมเมนต์นะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วครับหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเลยนะครับที่ห้องอาหารของเรานะฮะเปิดตลอด 24 ชั่วโมงและผมก็ขอฝากท่านอีกหนึ่งอย่างนะครับช่วยผมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นแรงใจให้ผมการทำงานนะครับผมอย่างไรสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะอย่างไรสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ